วันนี้เราจะเรียนเรื่องการชั่ง อันนี้อ่านว่าการชั่งนะคะ ครูมีเครื่องชั่งมาตรฐานมาให้นักเรียนดู อันนี้เราเรียกว่าเครื่องชั่งมาตรฐาน เข็มของเครื่องชั่งจะอยู่ที่เลขอะไรคะ ยังไม่มีของอยู่บนเครื่องชั่ง ศูนย์ แล้วก็มีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด เครื่องชั่งอันนี้จะชั่งได้แค่เจ็ดกิโล เราจะใส่ของที่มีน้ำหนักสิบกิโลไม่ได้ ต้องใช้แค่เจ็ดกิโล เราต้องดูว่าของที่เราจะชั่งหนักเกินไปไหมช้ารู้ว่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงหนูรักครูค่ะ
จ้ะ จ้ะหนูก็รักครูค่ะขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะ เรียนเก่งๆนะคะ ค่ะ ดิฉันนางกุลวดีกิ่งหัวไผ่ เกิดวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสาม จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดโบสถ์ อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านดุงนาจารย์ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้ย้ายมาเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนวัดตุ้มหู อำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี อยู่โรงเรียนวัดตุ้มหูได้ สิบ ปี ได้ย้ายมาที่โรงเรียนวัดโบสถ์เมื่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ความประทับใจที่ได้อยู่โรงเรียนวัดโบสถ์ โรงเรียนวัดโบสถ์เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ผู้บริหารของโรงเรียนวัดโบสถ์ทุกคน มีความสามารถผลักดันให้นักเรียนเนี่ยและครูประสบผลสำเร็จในกิจกรรมต่างๆ ทั้งระดับภาคและระดับประเทศ ส่วนคุณครูมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความอดทน สามารถฝึกซ้อมแล้วก็ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยประสบประสบผลสำเร็จในกิจกรรมต่างๆ หลายกิจกรรม ส่วนนักเรียนก็มีความน่ารัก มีระเบียบวินัย สุดสุดท้าย ขอให้คณะครูผู้บริหารและนักเรียน มีความสุข สุดท้ายนี้ขอฝากให้คุณครูรุ่นต่อๆไป ดูแลอบรมนักเรียนของเรา ให้มีความเป็นระเบียบวินัย มีเป็นเด็กดีของโรงเรียนและเป็นเด็กดีของพ่อแม่ตลอดไป
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใคร เปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
ไม่ได้ไหมนะมันเกี่ยวไม่ได้ไงปีเกี่ยวอ่ะ มันปีนเกลียวอ่ะ
มันทะลึ่ง หุ่นขึ้นไปพัน
ไม่ได้
กลางเลย
กูไม่เกษียณเลยแล้วแต่คนละพันกูอยู่อย่างเก่าแล้ว ครูพอผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ไปแล้วมันเอาคน
แล้วทับแล้วทับแล้วทับแล้วระวังนะเดี๋ยวดี
ครับแล้วมึงก็รับมึงสิชิบหายเลยปั๊มเลย
อ้าว ก็มันจะไปไปตามธรรมชาติไงมันเป็นไปนี่
เอาไป
เออ ลิขิตมาให้เป็นอย่างนั้น
โอ้ยลง มองไม่เห็นนะ
แล้วฝืนได้ยังไงแล้ว
เอาวางก่อนนะวางแล้วพลิกพลิกดิพลิกพลิกพลิกลง ให้กูกลับหน้ากลับหลังก่อน
เออ นี่ผิดสูตรเลยเอาง่ายเลยดิ มีพี่น้องกี่คน
เจ๊
เก่าวัน
เป็นเป็นบุตรคนที่เท่าไหร่เอ๊ะมันทำแม่งทำแม่งไว้ไง สวัสดีครับผมนายสุรพลสุขมาก ตำแหน่ง ช่างไฟฟ้าโรงเรียนวัดโบสถ์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าในตำแหน่งนักการพันโลนโรงเรียนวัดเฉลิมมาศ อยู่มาได้สักสามสิบกว่าปีเมื่อจนถึงวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนได้ถูกยุบไปเรียนรวมกับโรงเรียนแม่เหล็กคือโรงเรียนอนุบาลอินบุรี ทำให้ผมต้องย้ายไปอยู่โรงเรียนอนุบาลอินบุรี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางโรงเรียนวัดโบสถ์ได้ขาดแคลนลูกจ้างประจำเนื่องจากเกษียณอายุราชการ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีก็ได้เกลี่ยผมมาลงอยู่ที่โรงเรียนวัดโบสถ์ตั้งแต่ วันที่ หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด ผมมาอยู่วัดโบสถ์ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ครบการเกษียณอายุราชการ ซึ่งจะเกษียณอายุราชการภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ การที่จากโรงเรียนเล็กๆมาอยู่โรงเรียนใหญ่ๆเหมือนจากบ้านเล็กมาอยู่มาอยู่บ้านใหญ่ๆซึ่งซึ่งมีสมาชิกในบ้านมากมายแต่ผมโชคดีที่ได้มีผู้ร่วมงานที่ดีมีผู้บังคับบัญชาที่ดี ทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากตั้งแต่มาอยู่โรงเรียนวัดโบสถ์ สบายใจทำงานไม่มีปัญหา เนื่องจากผู้ร่วมงานให้ความรักและความเคารพเราดี ไม่ไม่ไม่ถือว่าเราเป็นลูกจ้างประจำถือว่าเหมือนเหมือนลุงเหมือนตา ซึ่งอีตรงนี้ มันทำให้ผมปลื้มใจมากว่าเขายังให้ความรักและความรักความเคารพและความรักของเรา ทำให้ผมปฏิบัติงานด้วยความสบายใจและทุ่มเทให้ทุกอย่าง จนบางครั้งคิดคิดก็ไม่อยากจะเกษียณแต่เนื่องด้วยสภาพร่างกายมันไม่ไหวแล้ว เขาจะให้อยู่ต่อผมก็ไปไม่ไหวผมจึงขอขอขอหยุดตัวเองอยู่เท่านี้ครับ ซึ่งใจจริงๆก็ไม่ไม่อยากจะเกษียณอยากจะอยู่ต่อเนื่องจากทำงานแล้วสนุกอยู่สบายสมาชิกในบ้านดีมาก คณะครูดีมากผู้ร่วมงานดีมากครับ พอไหม <laughs> มันนึกไม่ออกแล้วมันจะพูดอะไรอ่ะ ตัดต่อเอาหน่อยเนาะ
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฟังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรัดดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา